เรียนกับครูแนท
สวัสดีค่ะนักเรียน ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ต่อจากรอบที่แล้ว ครูบอกให้นักเรียนไปเตรียมอุปกรณ์จำได้ไหมคะ การทดลองปลูกถั่วเขียวของเราก็มีถั่วเขียว มีถ้วยพลาสติกหรือแก้วน้ำแล้วก็ทิชชู่หรือสำลีแล้วก็น้ำนั่นเอง ให้นักเรียนเตรียมเอาไว้นะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาทำการทดลองกัน ไปดูกันเลยค่ะว่าทำอะไรกันบ้าง
และนี่นะคะ ที่เราแช่ไว้1คืน ครูแช่ไว้เยอะมาก นี่ เดี๋ยวครูจะเขียนข้างแก้วนะคะ อันนี้ก็คือครูจะเขียนว่าถ้วยเนี้ย โดนแสงแดด ส่วนถ้วยนี้ ก็คือจะไม่โดนแสง ทีนี้ไม่โดนแสงแดดทำยังไง ครูก็จะเอา หากล่องหรือถ้วยกะละมัง ที่ทึบแสง เอามาคลุม ถ้วยนี้ทีนี่ค่ะ นี่เดี๋ยวครูจะเอาเนี้ยคลุมแบบนี้ เห็นไหม ไม่โดนแสง เนี่ยไม่มีรูเล็ดลอดด้วย ไม่มีอากาศด้วย เดี๋ยวจะมาดูกัน นี่วิธีทำนะคะ ขั้นแรกเลย เราก็ เอาทิชชู่แผ่นเนี่ย ลอง นี่เราก็ลองก่อน ลองไป สัก2ชั้น แล้วก็ เอาถั่ว ที่เราแช่ทิ้งไว้1คืน นี่ ใส่เข้าไปเลย อยากให้ขึ้นเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไป เห็นไหมคะพอเราแช่ทิ้งไว้1คืนเนี่ย นักเรียนหยิบมาดูได้เลย มันงอกออกมาแล้ว มันมีรากแล้ว เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าราก อันนี้เป็นการ เพาะปลูกแบบง่ายๆจากเมล็ดถั่ว ใส่เข้าไป เอาให้เบียดกันไปเลย โตแล้วเบียดไปเลย ครูใส่ พอสมควรนะคะ อันนี้ไม่โดนแสง เดี๋ยวครูจะเอาไม่โดนแสงเนี่ย ไว้ในบ้าน ต่อไปนี้โดนแสงแดด เดี๋ยวครูจะเอาไว้นอกบ้าน อุ้ย ลืม โทษทีค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ก็เอาทิชชู่1แผ่นเลย เนี่ย ฉีกหน่อย นี่ ก็ฉีกแล้วก็วางรองพื้นไว้ก่อน ทีนี้เนื่องจากครูทำไว้เยอะ เดี๋ยวครูจะเอาที่เหลือทำใส่กระบะอื่นด้วย แล้วเดี๋ยวนักเรียนมาดูกันว่าถั่วเนี่ย มันจะงอกออกมาเป็นพืชอะไร ความมหัศจรรย์ถั่วเขียว งอกมาแล้วจะกลายเป็นถั่วอะไรนะ เดี๋ยวลองไปดู หลังจากที่มันงอกเสร็จ1อาทิตย์ สัปดาห์หน้าก็ค่อยมาดูกัน อ่ะ เรียบร้อยแล้ว โดนแสงก็ไม่โดนแสง ทีนี้ก็เอาทิชชู่ที่เหลือ เหมือนเดิมฉีกวางโปะไว้นะคะ ชั้นเดียวก็พอ เดี๋ยวตอนถั่วมันโตแล้วเดี๋ยวมันจะหนาไปถ้ามันแทงไม่ได้ เห็นไหม เนี่ยใช้ทิชชู่กระดาษธรรมดา อ่ะ ขาดไม่ได้เลย ก็คือน้ำถ้าไม่มีน้ำอ่ะ ก็คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้พืชเจริญเติบโต เอาไม่ต้องเอาเยอะอันนี้ก็เหมือนกัน ก็จะเทน้ำให้ นี่ โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวอันเนี้ยไม่โดนแดดใช่ไหม นักเรียนก็หากล่องหรือลังหรือ อะไรก็ได้ที่มันทึบแสง แสงไม่สามารถเข้าไปได้ เนี่ยวางปิดไว้เลย ส่วนอันนี้ไปวางที่มีแสงแดดกันค่ะ
เมล็ดถั่วเขียว แช่น้ำทิ้งไว้1คืน วันที่1 วันที่3 วันที่5 วันที่7
เมื่อนักเรียนทำการทดลองปลูกถั่วเขียวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตลอด 7 วันนี้นักเรียนก็บันทึกลงไปว่า กระป๋องที่1ที่ได้รับแสงแดดนั้นน่ะความสูงของต้นน่ะวัดออกมาแล้ว ได้กี่เซนติเมตรแล้วก็ลองนับจำนวนใบดูนะคะ ส่วนของครูอ่ะขนาดของใบที่ได้รับแสงแดดก็จะมีลักษณะใบที่ใหญ่อวบอิ่มสีของใบก็จะมีลักษณะสีเขียวเพราะว่าได้รับแสงเลยทำให้คลอโรฟิลล์นี้ทำงานค่ะส่วนกระป๋องที่2ไม่ได้รับแสงนักเรียนก็วัดความสูงเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ลองนับจำนวนใบ ขนาดของใบที่ของครูนะคะเมื่อมันไม่ได้รับแสงแดดอ่ะขนาดของใบก็จะมีขนาดเล็กและเหี่ยวส่วนสีของใบเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองเพราะว่ามันไม่ได้แสงแดดเลยทำให้สารคลอโรฟิลล์ไม่ทำงานค่ะ เมื่อบันทึกผลการทดลองเสร็จแล้วก็สรุปผลออกมาว่าจากการทดลองนั้นของครูนะคะต้นถั่วเขียวที่ได้รับแสงแดดก็จะมีการเจริญเติบโตได้ดีโดยต้นถั่วเขียวเนี่ยก็จะมีลักษณะ ลำต้นแข็งแรงมีใบสีเขียวขนาดใหญ่และมีใบที่งอกใหม่เพิ่มขึ้นตลอดเวลา ส่วนต้นถั่วเขียวที่ไม่รับแสงแดดก็มีการเจริญเติบโตช้าโดยถั่วเขียวจะมีลำต้นผอมซีดไม่แข็งแรงใบสีเหลืองเรียวเล็กไม่สมบูรณ์ดังนั้นแสดงว่าแสงมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชและผลการทดลองนี้ตรงกับคำตอบที่คาดคะเนไว้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสัปดาห์นี้บ๊ายบาย